สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมเอารถมารีวิวให้ชมกันนะครับ เป็น Centurion ห้าทับหนึ่ง นะฮะซึ่งจริงๆแล้วคันนี้ผมได้มา นานแล้วนะฮะซื้อไว้เล่นนานแล้ว แต่ว่า ไม่มีโอกาสได้เอามารีวิวจริงจังนะเพราะว่ามันมีรถใหม่ๆ เข้าก็เอาคันใหม่ๆ เอามารีวิวให้ชมก่อนนะฮะวันนี้มีโอกาสแล้วเอามารีวิวให้ดูกัน ซึ่งเป็นรถที่น่าสนใจคันหนึ่งเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะฮะโดยที่มันมีพลรถอยู่สี่คนนะมีผู้การนะมีพลปืนพลขับและพลบรรจุนะซึ่ง skill ของผมเนี่ยค่อนข้างจะโหดนิดหนึ่งเพราะมันมันมันขึ้นแถวที่ห้าแล้วนะทุกคนมีพี่น้องร่วมรบกันหมดนะครับมีพี่น้องร่วมรบกันหมด มีพรางด้วยมีพรางด้วยแต่ว่า อันสุดท้ายเนี่ยกำลังเน้นไปทางซ่อมกันอยู่นะแถวที่ห้ากำลังเน้นไปทางซ่อมก็โอเคคันนี้ใช้ได้เลยทุกอย่างเลยเรื่องระยะการมองอะไรก็ดีนะครับ มาดูในส่วนของอุปกรณ์ผมใส่ให้มันนะสามอย่างก็จะเป็นกลไกอันหนึ่งนะมันก็จะช่วยในเรื่องของการเลี้ยวตัวรถนะครับการคุมเป้าด้วยนะครับการหมุนป้อมปืนให้เร็วขึ้นด้วยนะครับก็ได้โบนัสด้วยใส่ในช่องแรกนะอันที่สองผมใส่เทอร์โบฮะเพิ่ม กำลังเฉพาะให้มันนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้จริงๆก็คือตัวโหลดเร็วนะโหลดเร็วก็ใส่ให้มันด้วยนะครับ มาดูในส่วนของปืนกันนะครับปืนจะเป็นปืน tier เก้าเลยนะครับปืน tier เก้า อ่ะให้ดูตรงนี้ ปืน tier เก้านะก็จะมีการเจาะเกราะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบหกนะครับลูกปกตินะเป็นลูก เอ พี นะครับลูกปกติเป็นลูก เอ พี นะเจาะเกราะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบหกลูกทองเป็นลูก เอ พี ซี อาร์ นะเจาะเกราะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแปดนะครับก็เจาะเกราะค่อนข้างดีนะทั้งลูก เอ พี ทั้งลูกทองเลยนะฮะแล้วก็ damage เฉลี่ยตอนนั้นอยู่ที่สองร้อยสามสิบนะครับก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ลูก เอช อี เจาะอยู่ที่สี่สิบสองเท่านั้นนะก็ น้อยไปน้อยไปนะแต่ว่าก็เอาไว้ใช้งานได้นะครับเวลาบรรจุนะฮะโดยปกติเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับต่อต่อนัดนะแล้วก็ตอนนี้ผมใส่ของแล้วก็มี skill ตามนี้ผมโหลดอยู่ที่ หกจุดศูนย์หก นะฮะ หกจุดศูนย์หก นะก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ บี พี เอ็ม ที่ได้มาก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย การเบี่ยงเบนโดยพื้นฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม ค่อนข้างแม่นนะครับแต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ ศูนย์จุดสาม นะแม่นมากแต่ตามตัวเลขนี่คือแม่นมากเลยนะครับเวลาเล็ง สองจุดสาม นะตอนนี้เวลาเล็งผมเหลืออยู่ สองจุดศูนย์หก นะก็ใช้ได้ตอนนี้เรื่องปืนนี่ค่อนข้างจะโอเคนะเพราะว่าโหลดอยู่ หกจุดศูนย์ นะก็คือ หก วินั่นแหละได้ damage ต่อนัดอยู่ สองร้อยสามสิบ นะครับ การเบี่ยงเบนกระสุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม แล้วก็เวลาเล็ง สองจุดศูนย์ เหมือนกันก็ใช้ได้ดีมากๆมุมกดอยู่ลบสิบครับมุมเงยสิบแปดมุมกดดีครับมุมเงยค่อนข้างดีเลยนะครับ มุมกดมุมเงยใช้ได้ดี แล้วหัวค่อนข้างแข็งด้วยนะเหมาะกับการเล่นเนินมากๆคันนี้นะฮะ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เกราะด้านหน้าที่ตัวรถอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะเกราะที่ป้อมปืนหนา สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าหนา ในส่วนของเกราะเนี่ยด้านหน้าของตัวรถเนี่ยยิงค่อนข้างง่ายเพราะว่ามุมมันทำมุมเอียงออกไปเนี่ยมันก็หนาขึ้นแต่ว่ามันก็ยังหนาไม่พอนะครับถ้าเห็นแบบตรงๆลักษณะนี้ยิงที่ตัวรถเนี่ยโดนยิงง่ายนะครับแต่ที่หัวเนี่ย ค่อนข้างหนานะครับค่อนข้างหนาแล้วก็ มุมก็ทำ slope ออกไปนะ ยิงค่อนข้างยากมีตุ่มด้านบนตรงนี้ยิงได้อยู่นะครับแล้วก็ใช้ลูกทองหรือว่าลูกอะไรที่มันเจาะดีๆเนี่ยยิงตรงแก้มตรงเนี้ยก็ยังได้อยู่นะครับตรงแก้มตรงเนี้ยยังได้อยู่แต่ว่าต้องเจาะดีๆเท่านั้นนะครับถึงจะยิงได้นะแต่ว่ายิงยากเอาถ้าเอาแบบบางๆก็ตุ่มด้านบนดีกว่านะครับ ความคล่องตัวคันนี้มีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ โดยพื้นฐานเอาโดยพื้นฐานดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้ผมใส่ ใส่เทอร์โบให้มันโดยพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบแรงม้านะครับเก้าร้อยห้าสิบแรงม้าแต่ว่าตอนนี้ผมใส่เทอร์โบมันก็มี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับกำลังจำเพาะก็เลยพุ่งขึ้นไปถึง สิบเก้าจุดแปดสาม นะครับ สิบเก้าจุดแปดสาม แรงม้าต่อตันนะครับความเร็วสูงสุดของผมขึ้นมาเป็น ห้าสิบสี่ นะครับถอยหลัง ยี่สิบสอง นะความเร็วก็ดีขึ้นนะแล้วก็ถอยหลังก็เร็วขึ้นด้วยแล้วก็การหมุนตัวรถเนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด องศาต่อวินาทีก็ หมุนตัวรถได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับเพราะว่าใส่ใส่กลไกเข้าไปนะครับรวมไปถึงการหมุนป้อมปืนเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง องศาต่อวินาทีก็คล่องตัวดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะผมผมเน้น ability อ่า mobility นะครับในการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือเน้นไปในทางเคลื่อนที่ให้มันเร็วขึ้นคล่องตัวมากขึ้นนะครับเพราะว่าปืนมันค่อนข้างดีอยู่แล้วเราใส่แค่โหลดเร็วแค่นั้นพอนะครับ การซ่อนตัวนะอย่างที่บอกว่าผม มีพรางกันเต็มสี่คนเลยนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า ถ้าเราอยู่นิ่งๆแต่ถ้าเคลื่อนที่อยู่ที่ สิบเก้าจุดหกสาม นะครับก็ถือว่าใช้ได้เพียงแต่ว่าคันนี้ก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของการซ่อนตัวเพราะว่ามันเกาะเนินเล่นระยะกลางอยู่แล้วแต่ระยะไกลมันก็ยิงได้นะครับแต่ว่าเล่นระยะกลางเหมาะกว่านะครับระยะมองนะตอนนี้ผมมองอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง นะ แจ๋วดีนะครับคันนี้เล่นง่ายมากๆนะมุมกดมันดีแล้วก็หัวแข็งด้วยก็คือเกาะเนินเล่นอย่างที่ผมบอกนะเล่นบนเนินพยายามหาที่สูงเล่นเนินเข้าไว้เอาโผล่แต่หัวแล้วก็ให้เขายิงยิงสวนเขาได้แครี่ได้ด้วยคันนี้นะฮะเจ๋งดีนะฮะว่าวันนี้มีเกมมาฝากสองเกมเหมือนกันครับแน่นอนว่าสองเกม เป็นยังไงเชิญชมครับ ในเกมแรกครับผมมาอยู่ในแมปธารน้ำแข็งนะเกิดทางฝั่งใต้นะครับ ก็เป็นห้อง tier แปดล้วนๆนะครับมีจอนข้างละสองคันนะตรงกลางแมปนี้นะก็จะเป็นเนินให้เล่นพอดีเลยนะก็ขึ้นไปเล่นตรงกลางเลยครับ โผล่หัวขึ้นไปยิงนะ อันนี้เนี่ยฮะความเร็วความคล่องตัวมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้วิ่งอยู่ สี่สิบ ห้าสิบ แถวนั้นนะครับขึ้นมาก็ซูมครับโอ้โหจอดให้ยิงอย่างนี้สบายครับโอ้โหดูความแม่นยำเนี่ย ไหนบอกว่าแม่นรอโหลดแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ หนึ่งนัดเข้าไปครับสองร้อยยี่สิบสองครับด้านหลังเห็นยี่สิบหก อี สี่ ครับไปไกลเลยฮะ หัว บล็อกไปครับ แต่ว่าเขายิงมาผมก็บล็อกได้อยู่นะเอาคันนี้ดีกว่ายิงง่ายดีนะ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ครับหนึ่งนัดเข้าไปแล้วบล็อกได้ด้วยนะฮะบล็อกสามร้อยเก้าสิบนะฮะเนี่ยโผล่หัวขึ้นไปยิงเนี่ยชิวๆครับโอ้นี่มุมกดไม่ได้แล้วมันชันเกินไปนะหาเหลี่ยมใหม่ครับตรงนี้ดีกว่านะโอ้โห หลุดไปไหนปืนหลุดไปไหน เออ โอ้โหอันนี้ผมผมยิงไม่ดีเองเพราะว่าดึงรถมาเร็วไปหน่อยนะครับอ่ะ เรียบร้อยครับ ดูปิงมันจะหน่วงหน่วงนิดนึง <laughs> เหมือนกับยิงไปแล้วแล้วยังไม่ออกนะยี่สิบหก อี สี่ ยังอยู่ที่เดิมครับเปิดข้างให้ยิงแบบนี้ก็สบายครับสองร้อยยี่สิบสี่ครับ เล็งดีๆครับแล้วก็ อืมอันนี้มัน สะท้อนออกไปกระเด้งออกไปนั่นแหละนะ จุดเดิมครับที่เดิมครับแท็กขาดอยู่เนี่ย โดนแน่นอนครับแต่ว่าเข้าหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะเข้าหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งบลายไปเรื่อยๆครับ ล็อกเป้าไว้ยิงที่เดิมครับด้านบนมี อี แอล ซี เก้าสิบครับวิ่งขึ้นไปครับ อ่ะไปแล้วนะฮะเพราะว่าลูกกระสุนวิ่งไปนู่นแล้วนะฮะ เอ้าตะแคงใช่ไหม หรือว่ามันมีซากบังอยู่ ขอมองดีๆหน่อยเหมือนมีซากบังอยู่ปะอ๋อมีซากบังอยู่เห็นอยู่นิดนึงนะฮะ นี่เห็นอยู่นิดเดียวเอง ลูก เอช อี ครับ ผมโหลดลูก เอช อี ครับ แหมมันเบี้ยวนะฮะคือตัวตัวเลขอ่ะมันมันมันดูเหมือนแม่นก็จริงนะแต่ว่าเล่นเล่นจริงแล้วมันมันไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะมันก็จะมี อ่าจังหวะแบบปิวๆหน่อยนะครับ อ่ะลูก เอช อี ครับเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามองไม่เห็นนะเพื่อนไปเปิดให้ แล้วมันมีซาก ซากรถบังอยู่นะฮะ ลูก เอช อี ผมเหลืออีกสี่นัดครับ สแปมไป มันไม่ มันไม่ตรงจริงนะ มันไม่ตรงจริงนะ อ๋อ ขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไปแล้ว หนีไปแล้วนะ สำหรับ อี แอล ซี เอ่อ ถึงได้บอกว่าคันนี้มันเหมาะกับระยะกลางๆมากกว่านะครับ ตรงนี้มี แอล ที ที บี ครับ วิ่งไปวิ่งมานะ ผมอ้อมไปเล่นตรงนี้ได้ มันมีช่องให้เล่นอยู่นะครับ แต่ว่าอันตรายนิดนึงเนี่ย ตรงที่ผมเล็งเนี่ย อาจจะมีคนดักตรงนั้นอยู่นะครับ ลองดูครับ สกอร์สี่เท่าฮะ ค่อยๆเล่นไปครับ อ้าว ไฟติดนะ ไฟติดอาจจะมีคนอยู่แถวนี้นะ มาแล้วก็ขึ้นมาดูนิดหนึ่งนะครับ ทางขวามีโปเกตโต้ฮะ นี่ดูหมุนตัวรถคล่องตัวดีนะ คล่องตัวดีเลย ตรงนี้ผมอยู่คนเดียวนะ คือดูจาก minimap เนี่ยผมหลุดเข้ามาคนเดียวนะ ถ้าเขาโถมเข้ามาผมก็แย่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ยังไม่เห็นใครนะครับ ยังไม่เห็นใคร ลองขึ้นมาเปิดนิดหนึ่งนะครับ ค่อยๆเปิดไป last spot ตรงนั้น อ่า นั่นไง ที ห้าสี่ mod หนึ่งนะครับ ไฟติดนี่น่าจะ แอล ที ที บี นั่นแหละฮะ ด้านหลังนะครับ แอล ที ที บี ดูนะ หมุนตัวรถคล่องตัวมากนะ คล่องตัวจริงๆนะ อ่ะ เป้ามันจะใหญ่นิดนึง เป้ามันจะใหญ่มากเลย แล้วไปไหนนะ แอล ที ที บี เนี่ยไปไหนเนี่ย วิ่งไปถึงนู้นเลยนะ ผมจิ้มให้เพื่อนจัดการนะ แอล ที ที บี ไปนู้นแล้ว เดี๋ยวผมกลับไปช่วยยิงทีหนึ่งเรียบร้อยไปซะก่อนนะ นี่เนี่ย <laughs> โบลาดครับตรงนี้ไกลๆเลยฮะ ห้าร้อยกว่าเมตรนะ เห็นหัวอยู่นิดเดียวเองนะครับ ปลายไปไม่รู้โดนหรือเปล่านะด้านหลังผมครับมีโปเกโต้สี่สิบ สี่สิบหกนะฮะ แล้วก็ ที ห้าสี่ มอดหนึ่ง กลับไปอยู่ที่เดิมครับอ่าโปเกโต้เห็นครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับ สองร้อยสามสิบสองฮะ แม่ มองไม่เห็นแล้วนะเขาหายไปก่อนนะ ดันขึ้นมาครับตรงนี้มีชาลิเทียครับไปไกลอยู่นู่นเลยอ่ะโอเค ไม่ทันแล้วเอาเจอครับยูเดสนะศูนย์สามครับซัดเข้าไปแล้วก็หลบโปเกโต้ด้วยด้านหลังนะเอา เนินบังด้านหน้ามีซากรถบังครับเรียบร้อยครับยูเดสครับ ด้านหน้ามีโบลาดอีกคันหนึ่งนะครับเอาซากรถบังก่อนนะ เอาด้านหน้าให้เคลียร์ก่อน เพื่อนเห็นจอนนะ ล็อกเป้ายิงผมไม่โดนนะ ล็อกเป้ายิงนี้ไม่ได้เรื่องเลย เรียบร้อยครับเก็บจอนไปครับเป็นสองคิวครับอ้าวเจออีกคันหนึ่งนะ เพื่อนเจอนะโอ้โหปลิวปลิวข้ามหัวไปเลยรีบยิงไปหน่อย อ้าวโบลาดอยู่นี่นะฮะ โบลาดอยู่นี่เองนะครับ โปเกตโต้นะฮะเห็นหัวอยู่นะฮะ มันเล็งนานนิดนึงนะโดนเข้าไปสองร้อยสี่สิบเจ็ดนะฮะ โบลาดครับ สายยิงเผื่อ <laughs> โบลาดกับ ที ห้าสี่ มอดหนึ่งครับ โบลาดเรียบร้อยครับ ห้าสี่มอดหนึ่งครับ เหลือเลือดอยู่หกร้อย อืม แลกแลกไม่ไหวนะผมเหลืออยู่สองร้อยยี่สิบแปดนะ เอาแท็ก เยี่ยม อ่ะได้อยู่ครับได้อยู่ครับ เพจล่างครับ โอ้โหเหลือไว้ทำไมแค่นั้นนะเอาติดนิดนึง เกือบตายนะเกือบตายนะ โอเคฮะ ได้ไมคิวเป็นสามคิวครับ เดี๋ยวไปดูคะแนนนะฮะ ในเกมแรกนะก็ได้เลขหนึ่งมานะครับได้เลขหนึ่งมาได้เงินมาแสนหนึ่งนะครับแล้วก็ค่าประสบการณ์ สองพันหนึ่ง นะฮะ ก็บลายไป อ่า น่าจะโดนแบทแชทด้วยนะหรือเปล่าไม่รู้นะฮะก็ damage เท่าที่เห็นนี่ก็ สองพันแปด นะฮะเพราะว่าในเกมเมื่อกี้มันไม่ถึงนะก็ที่ใบบลายไปก็น่าจะโดนโดนไปบ้างอ่ะโดนโปเกโต้แน่นอนนะน่าจะโดนโปเกโต้เพราะโปเกโต้ในตรงนี้แจ้งไว้ว่าโดนไปสาม สามนัดนะครับก็ damage รวม สองพันแปดร้อยสี่สิบสอง นะแล้วก็สาม kill ค่าประสบการณ์ดิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับยิง สามสิบแปด นัดเข้าเป้า สิบเก้า เจาะเกราะ สิบห้า damage รวม สองพันแปดร้อย นะแล้วก็มี assist อีก สองพันสามร้อย นะก็รวมๆก็เยอะอยู่ สี่พัน เกือบเกือบ ห้าพัน ห้าพัน กว่านะ ห้าพัน กว่าเป็นบัญชีพรีเมียมนะหักค่าซ่อมไป แปดพัน ค่ากระสุน สามหมื่นแปดพัน แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก สองหมื่น เหลือเงินมาใช้ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับก็เป็นรถพรีเมียมก็เก็บเก็บเงินได้ดีอยู่แล้วนะรถพรีเมียมอังกฤษ นะก็เดี๋ยวไปดูอีกเกมหนึ่งเป็นเกมที่สองครับเชิญชมครับ ในเกมที่สองครับผมมาอยู่ในแมปเหมืองนะฮะ เกิดทางฝั่งเหนือครับ เกิดทางฝั่งเหนือแล้วก็มีจอนกันข้างละหนึ่งคันนะฮะ เอ่อเป็นห้อง tier เจ็ด tier แปดนะครับ มีจอนแค่ข้างเดียวเอ่อ ข้างละหนึ่งคันเท่านั้นนะครับก็ผมก็มาเล่นตรงกลางเลยฮะ ข้างเขามี อี บี อาร์ Hodge นะฮะวิ่งขึ้นไปแล้วนะอย่างไวเลย ขึ้นเล่นตรงกลางได้ครับจอนมีแค่คันเดียวอ่ะยิงหัวครับ Centurion หนึ่งครับซัดหัวเข้าไปครับเห็นหัวด้านข้างครับแหมได้อยู่นะฮะสองร้อยสี่สิบนะฮะ เกือบตายนะ Centurion หนึ่งนะ อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยแน่นะครับแต่ว่า เขาลงไปแล้วนะครับ ไอ เอส ครับ เดี๋ยวขยับขึ้นไปเล่นตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นนะครับ อ่าตรงนี้มีครับ อ่าสติฟฟัง เอส หนึ่ง อ่าสติฟฟังแปดหนึ่งนะไม่ใช่สติฟฟัง เอส หนึ่ง สติฟฟังแปดหนึ่งนะครับก็คือที่เราคุ้นเคยกันก็คือวิกตอเรียนะครับพรีโมวิกตอเรียแหละนะก็คือคันนี้นะครับ เขาหันมามองผมแล้วนะผมไม่เล่นครับเพราะว่าเขาตั้งปืนรอแล้ว อี บี อาร์ Hodge ไปแล้วนะ ผมก็ข้างบนนี้เป็นของของผมละ เรียบร้อยนะฮะไปยิงตูด วี เค ร้อยกันนะครับกับ ไอ เอส สอง เวอร์ชันสองนะ ไอ เอส สอง เวอร์ชันสองครับ อืม กดหัวลงไปยิงครับแล้วก็ วี เค ร้อยครับรอโหลดแป๊บหนึ่งครับ หนึ่งนัดครับสองร้อยสามสิบสามครับ ไอ สองเวอร์ชันสองครับอืมสองร้อยสี่สิบแปดครับจอนครับ โดนเข้ามาร้อยกว่าๆนะโอเคอยู่นะ ไอสองอีกทีนึง เรียบร้อยครับ เก็บไปสองไปครับเหลือ วี เค ร้อยแต่ว่า <laughs> เขาไปซุกอยู่งั้นนะยิงไม่ได้เพราะว่ามีหินบังอยู่นะ ก็เล่นไม่ได้ก็ไม่เล่นครับไปเล่นที่อื่นครับ เล่นก็ไม่ได้ก็ไปหาที่อื่นเล่น ขึ้นมามองนิดนึงครับเผื่อเห็นเผื่อเห็นจอนนะ โอ้โห แม่ นี่ไง ตัวปัญหาแต่ว่าผมก็สตันอยู่นะ แต่ก็ยิงโดนนะยิงโดนเข้าไปอยู่ เก็บจอนได้ก็ จบนะตรงนี้ก็สบายๆนะออกมาตรงนี้อ่ะเห็นข้างขวาครับนี่ครับ ซิปฟังแปดหนึ่งครับแล้วก็มีซูเปอร์เฮลแคทครับแล้วก็ ครูปสเตย์ด้วยนะครับ อยู่ข้างบนก็ชิวๆหน่อยครับบล็อกได้ด้วยบล็อกที่ยี่สิบแปดโปรไทไปสี่ร้อยนะฮะ Snap ครูปสเตย์ไม่โดนนะ นี่ครับซิปฟังแปดหนึ่งครับ อืม ต้องปีนปีนหน่อย ต้องปีนปีนไอ้เนินเนินตรงนี้หน่อยจะได้กดยิงได้นะ เอาเนี่ยครับ จี แปด โปรไทก่อนครับ อย่างนี้ก็เพลินๆชิวๆครับ เจาะหัวแหม่แต่บล็อกได้อยู่ครับบล็อกได้อยู่ ชี้เป้าให้เพื่อนด้วยนะครับ อืมแต่แต่ได้แต่แท็กนะไม่ไม่ไม่ได้ damage นี่ฮะ เริ่มได้ damage แล้ว แล้วก็เดินเริ่มโดนแล้วด้วย <laughs> เริ่มโดนแล้วด้วย โดนสองนัดด้วยนะครับ สำหรับกรุ๊ปสเตย์นะฮะแหม อืมโอ้โหไม่โดนนะ ไม่โดน เอาทางนี้ก่อนครับ เป็นลูก เอช อี นะ เขาเล่นลูก เอช อี นะ เพราะว่าเขายิงหัวผมไม่เข้า เขาก็เล่นลูก เอช อี แล้วนะ เสียงน่ากลัวนะ แต่โดนเข้ามาแค่ ยี่สิบ เท่านั้น นี่ครับ ผมลูกลูก เอ พี นี่แหละนะ ง่ายๆ เจาะหัวเข้าไปครับ ชิวๆครับ ทิ้งเรียบร้อยครับ เก็บเป็นสองคิวครับ เล่นได้ครับ ตรงนี้เล่นได้เลยนะ เพราะว่าหัวเราแข็งนะ ออกไปให้ให้เห็นนี่แหละ แต่ว่าตรงเนี้ยต้องระวังเพราะว่าเขายิงตัวได้นะ มี Super Hellcat อยู่นะครับ แล้วก็มี Group Stay อีกคันหนึ่งด้วย มี ไอ เอส ด้านล่างเนี่ยเขามา spot อยู่นะฮะ อ่ะ เห็น ซี ดี เอ ครับ ไกลๆเลย โอ้ โปเกโต้นะ โปเกโต้ทางฝั่งขวานะเขา cross เข้ามานะครับ ผมจิ้มครับ บอกให้เพื่อนชี้เปิดเปิด map หน่อยนะครับ จะได้ยิงได้นะ ผมล็อกเป้า เออ ล็อกป้อมไว้มองทางนู้นนะเมื่อกี้ มองทางโปเกโต้เพื่อที่จะ block damage แล้วก็เห็น Super Hellcat ก็ยิงเข้าไปครับ เอา ซี ดี เอ หนีนะฮะ ซี ดี เอ หนี อ้าว เห็นนะ Snap โดนอยู่นะ เนี่ยโปเกโต้เขายิงได้เวลาผมหันป้อมไปทางอื่นนะเขาจะหันมายิงด้านข้างป้อมผมนะ แล้วเขาพลางดีด้วยนะสำหรับโปเกโต้นะ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ชี้เป้าไปตรงนี้ด้วย แล้วก็ยืนยิงตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่าจะไม่เห็นโปเกโต้แค่คันเดียวแค่นั้นนะ ลำบากนิดหนึ่งถ้าเคลียร์โปเกโต้ได้ก็สบายแล้ว ก็บลายไปครับ อ่า มี ไอ เอส ก็พยายามจะขึ้นมานะ เดี๋ยวรับ อ้าว เรียบร้อยครับ ไอ เอส ไม่รอดนะ ไอ เอส ไม่รอดนะ เหลืออยู่แค่สามคันครับ เจอแล้วนะโปเกโต้ โปเกโต้ขึ้นไปแล้วนะฮะ แล้วก็นี่คุปสเตย์ อยู่หลังหิน ยิงไม่ทัน เขาโผล่มานิดนึงเมื่อกี้ ผมขี้เกียจลงนะแล้วลงไปก็คงไม่ทันนะครับ เอาตรงนี้แหละนะ ก็คงจะได้แค่นี้นะถ้าไม่มีใครออกมาแล้ว เพราะว่าแต่ละคนก็แอบกันแล้วลงไปก็ไม่ทันแล้วนะอยู่ที่สูงไว้ดีกว่า อ่ะได้ครับตรงนี้ ได้ไหมได้ครับ <laughs> ได้มาคิวหนึ่งนะสามคิวครับ การสุดท้ายครับโปเกโต้ครับเพื่อนเข้าไป ลุมแล้ว นี่จะทันไหมไปก็คงไม่ทันอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้ว แต่ก็ยิงไปเยอะนะยิงตอนนี้เท่าที่เห็นก็ สามพันสามร้อย นะครับ ก็ก็เร็วอยู่นะวิ่งห้าสิบกว่านะ แต่คงไม่ทันอยู่แล้วนะเรียบร้อยครับ นี่เร็วด้วยคล่องตัวด้วยหัวแข็งด้วยขึ้นที่สูงได้นี่จบเลยนะ เรียบร้อยกันไปนะสำหรับเกมที่สองนะได้ M มาแล้วนะครับแล้วก็ได้ Steel Wall ด้วยนะครับได้เงินมาแสนสองค่าประสบการณ์ หกพันหกร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ยิงไปทั้งหมด สามพันสามร้อยห้าสิบสาม คิวไปสามคิวนะครับประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะยิงไปทั้งหมดสามสิบนัดเข้าเป้ายี่สิบเจาะเกราะสิบหกคือตัวเลขมันค่อนข้างแม่นนะแต่ว่ายิงจริงๆมันก็จะมีปลิวๆอยู่บ้างแล้วก็เป้ามันก็จะใหญ่นิดหนึ่งนะถ้าอยากให้ เป้ามันคุมดีกว่านี้ก็ต้องใส่ตัว ปรับเสถียรแนวตั้งที่เป็นตัวสีชมพูก็ได้หรือว่าสีม่วงก็ได้นะมันก็จะคุมเป้าได้ดีกว่านี้แต่ว่าความคล่องตัวในการเลี้ยวรถ แล้วก็ การหมุนป้อมเนี่ยมันก็จะช้าลงนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งเท่านั้นแต่มันจะคุมเป้าดีขึ้นนะครับ ตัวนั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับ damage รวมนะ สามพันสามร้อยห้าสิบสาม นะมีบล็อกไป หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็มี assist อีก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด นะบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป หกพัน ค่ากระสุน สองหมื่น แล้วก็ยุทธปัจจัย สองหมื่น เหลือเงินมาใช้ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับเป็นรถพรีเมียมที่น่าสนใจนะในเรื่องของ damage นะการทำ damage การโหลดก็เร็วนะความแม่นยำนี้ใช้ได้หัวแข็งมุมกดดีความเร็วความคล่องตัวดีนะครับก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะที่ สายเล่นเนินสายเกาะเนินเนี่ยน่าสนใจมากๆนะคันนี้ก็แนะนำเป็น Centurion ห้าทับหนึ่ง ครับก็คลิปนี้ก็เอามารีวิวให้ชมกันนะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ